เหล่าขุนพลสี่ขุนพลที่มีบทบาทในการผลักดันเพื่ออุดมการณ์สี่ขุนพล แห่งภาคอีสานซึ่งเราจะนำเสนอแต่ละคนเป็นคลิปๆไปนะครับ หนึ่ง นายเตียงศิริขันธ์ นายเตียงศิริขันธ์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง แถววัดคุ้มศรีสะเกษ ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เป็นลูกขุนนิเทศพาณิชย์ ชาวบ้านเรียกว่า นายห้อยบุตรดี เพราะเคยมีอาชีพต้อนวัวควาย มีเชื้อสายย้อมาจากฝั่งมหาชัยกองแก้ว หรือฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง สมัยเป็นนักการเมือง มีฉายาว่า ขุนพลภูพาน หนึ่งในสี่เสืออีสาน นายเตียงดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนคร ห้า สมัย ตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด ปี รัฐมนตรี สาม สมัย และเป็นหัวหน้าใหญ่เสรีไทยภาคอีสาน และสกลนคร โดยมีศูนย์บัญชาการอยู่บนเทือกเขาภูพาน มีแนวคิดทางการเมืองที่สำคัญคือ ข้าพเจ้าต้องการให้ทุกๆคนบนพื้นที่อันเป็นสยามประเทศนี้ เป็นราษฎรเสมอหน้ากันหมด ปราศจากความเหลื่อมล้ำต่ำสูงอย่างเช่นปัจจุบัน นายเตียงศิริขันธ์ เห็นพี่น้องชาวอีสานผู้ทุกข์ยากถูกข่มเหงกดขี่จากเจ้าหน้าที่รัฐ ซ้ำยังถูกนายเงินเจ้าของที่ดินเอาเปรียบสารพัด จุดหักเหสำคัญ ต้องตัดสินใจมาเป็นผู้แทนราษฎร เพราะคับแค้นใจต่อความไม่เป็นธรรม จึงตกเป็นจำเลยคดีคอมมิวนิสต์ เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เพราะช่วงนั้น มีการเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ และมีคนชักธงรูปค้อนเคียวขึ้นยอดเสาธง นายเตียงกับเพื่อนครูอีกสามคนถูกหมายหัวถูกฟ้อง คือครูปั่นแก้วมาศ ครูสุทัศน์สุวรรณรัตน์ ครูยวงเอี่ยมศิลา และถูกคุมขังอยู่ประมาณสองเดือนต่อสู้คดีกระทั่งศาลพิพากษายกฟ้องมีเพียงครูยวงคนเดียว ถูกตัดสินจำคุกสิบปี หลังจากนั้นไม่นาน นายเตียงก็กลายเป็นแกนนำจัดตั้งขบวนการเสรีไทยสายสกลนครมีที่มั่นแห่งแรกคือ หมู่บ้านโนนหอม ซึ่งห่างจากตัวเมืองสกลนครประมาณสิบห้ากิโลเมตรไปทางจังหวัดนครพนม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ค่ายเสรีไทย ได้ตั้งกระจายไปในเขตป่าของเทือกเขาภูพาน เช่นค่ายด่านนกยูง บ้านเต่างอย ค่ายดงพระเจ้า ค่ายบ้านหนองหลวง ในเขตอำเภอสว่างแดนดินค่ายบ้านตาดภูวง อำเภอวาริชภูมิ ค่ายบ้านอากาศอำเภออากาศอำนวย ค่ายบ้านภูสคราม อำเภอวานรนิวาส ค่ายบ้านหนองผือ อำเภอพนานิคม หลังจากนั้นไม่นาน นายเตียง กลายเป็นแกนนำจัดตั้งขบวนการเสรีไทยสายสกลนคร มีที่มั่นแห่งแรกคือหมู่บ้านโนนหอม สี่เสืออีสานคนที่สองผู้ก่อให้เกิดเหตุการณ์ยุบสภาครั้งแรกแห่งประเทศไทย นายถวิลอุดลเกิดเมื่อวันที่สามพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดโดยกำเนิด เป็นบุตรของนายฟักและนางนิ่มอุดล ซึ่งมีอาชีพค้าขายในจังหวัดร้อยเอ็ด ด้วยทั้งสองสามีภรรยา เป็นผู้ที่มีน้ำใจอบอ้อมอารีเสมอมา จึงเป็นที่รู้จัก ในหมู่คนทั่วไปในจังหวัดร้อยเอ็ด จึงนับเป็นฐานเสียงด้านการเมือง เมื่อนายถวิลอุดลลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดและเป็นนักการเมือง หนึ่งในสี่ขุนพลอีสาน ด้านการศึกษา นายถวิลอุดลเข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษาที่บ้านเกิดจากนั้นจึงเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย จนสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จึงเข้ามาศึกษาต่อในกรุงเทพที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนกฎหมายจนสอบไล่ได้เนติบัณฑิต ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ในขณะนั้นเขามีอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี เมื่อเรียนจบไปแล้ว นายถวิลได้ทำงานเป็นทนายความ หลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลงของระบอบการปกครอง นายถวิลได้เข้ามารับราชการที่กรมราชทัณฑ์กระทรวงมหาดไทยและต่อมา ได้ถูกโอนตำแหน่งไปทำงานเป็นที่ปรึกษาเทศบาล ในระหว่างปีพศสองสี่เจ็ดแปดถึงสองสี่แปดศูนย์ และถูกย้ายไปเป็นผู้ตรวจสอบการเทศบาลที่จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีโอกาสพบคุยกันมากกับนายทองอินทร์ภูริพัฒน์ นักการเมืองเลือกตั้งรุ่นแรกของจังหวัดอุบลราชธานีที่เป็นสมาชิกสภา และเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เรียนจบกฎหมายมาพร้อมกัน จึงน่าจะทำให้เขาสนใจการเมืองและลงเลือกตั้ง เมื่อมีการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่สอง ซึ่งเป็นการเลือกตั้งทางตรงครั้งแรก ที่ทำให้ประชาชนเลือกผู้แทนได้โดยตรง นายถวิลจึงลงมือเลือกตั้งทันที ความที่เป็นคนหนุ่มที่มีความรู้และพูดเก่ง ขยันออกไปหาเสียงพบปะชาวบ้าน นายถวิลจึงได้เป็นผู้แทนสภาราษฎรสมใจของเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งขณะนั้นเขามีอายุได้เพียง ยี่สิบแปด ปี สภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ มีสมาชิกสภาที่มาจากการเลือกตั้งและจากการแต่งตั้งอย่างละครึ่งสภา และก็ได้เลือกพระยาพหลพลพยุหเสนา หัวหน้าผู้ก่อการนายกรัฐมนตรีคนเก่า ให้เป็นนายกรัฐมนตรีสืบต่อไป เมื่อเป็นสมาชิกสภา นายถวิลได้เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมาก เพราะเป็นคนขยันขันแข็งในการทำงาน ทั้งยังร่วมมือกับเพื่อน ทำหนังสือพิมพ์รายสิบวันชื่อ สยามอุโคตโดยตัวเองได้เขียนบทความเกี่ยวกับเทศบาลอันเป็นเรื่องที่ตนเองรู้ดีและเคยทำงานด้านนี้มาเอง แต่ที่สำคัญที่ทำให้นายถวิลอุดลเป็นที่จดจำในผู้แทนราษฎรก็คือ นายถวิลกับพวกได้เสนอยติขอแก้ไขข้อบังคับสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับวิธีการเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แต่รัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพระยาชัยยศสมบัติ ชี้แจงว่าทำไม่ได้ หลังจากการอภิปรายและก่อนที่จะลงมตินายกรัฐมนตรีก็ยังยืนยันว่ารัฐบาลทำไม่ได้ ถ้าสภาลงมติรับข้อเสนอรัฐบาลก็จะลาออก ปรากฏว่าวันนั้น รัฐบาลแพ้มติสภาในการลงมติลับ ผู้เสนอชนะด้วยเสียง สี่สิบห้าต่อสามสิบเอ็ด พระยาพหลนายกรัฐมนตรี จึงทำหนังสือลาออกต่อคณะผู้สำเร็จราชการ แต่คณะผู้สำเร็จราชการไม่รับใบลา จึงให้ยุบสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเอง และนี่ก็คือเหตุที่ดูว่าไม่น่าใหญ่ แต่ก็ใหญ่จนทำให้นายกรัฐมนตรีต้องยุบสภา และก็ไม่ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีก นายถวิลอุดล ลงเลือกตั้งอีกครั้ง และได้รับเลือกตั้งกลับมาอีกครั้ง แต่รัฐบาลใหม่ที่ได้ตามมามีหลวงพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลนี้อยู่มาจนถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้ แปดสิบสี่ ญี่ปุ่นก็บุกไทย และไทยก็ยอมให้ญี่ปุ่นเดินทัพผ่านไทย จึงทำให้มีขบวนการเสรีไทยต่อต้านญี่ปุ่นเกิดขึ้น นายถวิลได้เข้าร่วมเสรีไทยที่มีนายปรีดีพนมยงค์เป็นหัวหน้า นายถวิลได้รับผิดชอบดูแลเสรีไทยที่ร้อยเอ็ด และถ้ายังได้รับความไว้วางใจเป็นตัวแทนไปติดต่อกับรัฐบาลจีน ดังนั้นในการเมืองจึงอยู่ในฝ่ายค้านของรัฐบาลหลวงพิบูลสงคราม จนทำให้จอมพลป.พิบูลสงครามต้องยอมลาออกจากนายกรัฐมนตรีในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด และเกิดเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทำให้นายถวิลอุดลและพวกถูกการเมืองเล่นงานจนไม่ได้เข้าไปอยู่ในวงการเมือง และที่ร้ายที่สุดก็คือการเกิดกบฏวังหลวงที่พยายามล้มพวกหลวงพิบูลสงครามในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และรัฐบาลปราบได้ รัฐบาลก็กวาดล้างฝ่ายตรงข้าม นายถวิลอุดลและพวกจับคุมขัง การเมืองไทยที่โหดร้ายทำให้นายถวิลอุดลกับพวกถูกสังหารในขณะที่ย้ายที่คุมขังและพวกในตอนดึกของวันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้มีการอ้างว่าโจรจีนมาลายูมาชิงตัวผู้ต้องหานายถวิลอุดลกับเพื่อนสามคนถูกยิงตาย ไม่มีตำรวจและโจรจีนเป็นอะไรเลย อันเป็นการจบเรื่องราวของขุนพลแห่งร้อยเอ็ดนายถวิลอุดลกันครับ สวัสดีครับ